โอ๊ย เดี๋ยวแปลงคอเสื้อก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีที่เข้ามารับชมนะคะ ได้บ่น้อเนี่ย คือบ่ได้หมุนอุปกรณ์วะ ผู้ใดว่าเพื่อนเหมือนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนธรรมดา อันเคียนหน่อไม้จ้า เคียนหน่อไม้อยู่หน้าบ้านแต่ว่าสิตั้งว่าสิตั้งเคียนหน่อไม้น่ะ แล้วทีนี้เขาบ่กล้องบ่ให้หมุนเนาะจ้ะ ก็เลยได้แบบนี้ ว่าสิเคี่ยนหน่อไม้แล้วเอาไปอู อูใส่น้ำยานางเนาะจ้ะ แล้วก็สิต้ม สิตำใส่ อั่น ปูปลาร้า อั่น สิตำใส่ปูเค็มน่ะจ้ะ ก็เอิ้นว่าปูปลาร้า สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณที่เข้ามากดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจด้วยค่ะ ว่าสิเฮ็ดหน่อไม้นี่ล่ะจ้ะ เผาหน่อไม้แล้วสิเคี่ยนหน่อไม้ไว้ คือจั่งใดน้อบัดเนี่ย หน้าจอคือว่าหมุนหน้าจอมันว่าจั่งซี้ล่ะ เห็นอยู่บ่ค่ะ ไลฟ์ขึ้นเบิ่งเนาะจ้ะ ลูกสาวว่างก็มีเวลาก็ไลฟ์สด โอ๊ย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี จากญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อุ๊ย ขอบคุณหลาย ๆ จ้ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี จากญี่ปุ่นนะคะ ป๊าด อยู่ไกลเลยเนาะค่ะ ขอบคุณมาก ๆ จ้า เขินเด้ <laughs> เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ ร้อนหรือหนาว หรือจั่ง หรือฝนตกค่ะ อยู่พู้นน่ะค่ะ กำลังเผาหน่อไม้ไว้เขื่อน นี่ อยู่กระท่อมน้อยจักอิหยังแหน่ดอกของเต็ม เอาหน่อไม้มาเผาเนี่ยจ้ะ แล้วก็สิเคี่ยนแล้วก็สิ เผาดี เผาไฟแรงโพดเนาะค่ะ ไหม้แหน่ บ่สุกแหน่ <laughs> เดี๋ยวสิส่งไปให้เด้อค่ะ <laughs> เฮ็ดมื้อใดสิเอาไปเผื่อ สิเฮ็ดเผื่อจ้า โอเค กลับมาแล้วทีนี้ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้ะ เดี๋ยวหนูไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก่อน อุ๊ย ทรงผมไม่น่ารักเลย ตอนนี้คุณพ่อกำลังจะเอารถมาจอดไว้ตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวหนูไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ป๊าป๊ายืมโทรศัพท์หน่อย ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจนะคะ เดี๋ยวกินน้ำก่อนเด้อจ้ะ อยากให้มากินนำกันเด้เนาะจ้ะ ถ้าอยู่ใกล้ ๆ กันคือสิดี ขอบคุณที่มานั่ง มาเว้านำเด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาจะแวะมาดูตัวจริง <laughs> กินข้าวจักสามมื้อได้บ่น้อคุณครู ได้ค่ะ <laughs> ผู้ใดน้อเปิดตัวจริง เปิดเผยตัวตนได้บ่ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ มานอนอยู่พี่ก็ได้ อยากกินเมนูหยังสั่งล่วงหน้าหนูสิได้หา หาไว้ <laughs> ผู้ใดวะเอื้อยคักคักวะ เอื้อยบ่ แม่นเอื้อยป้อมบ่ <laughs> ถ้า อั่น ทักผิดอันใดก็ขออภัยด้วยเด้อจ้า หนูก็บ่รู้ว่าไผ <laughs> บ่เปิดเผยเนาะ เดี๋ยวหนูสิไปสืบเอาก็ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวกลับจะแวะมาดูตัวจริง กินข้าวนำจักสามมื้อ <laughs> ได้ค่ะ ได้ <laughs> ได้จ้า ย้านแต่บ่มาเด้อค่ะ ย้านแต่บ่มาหาเด้อค่ะ มายามเกี่ยวข้าวแฮ่งดีจ้า <laughs> มายามเกี่ยวข้าวแฮ่งดีจ้ะ โอ๊ย คอมเมนต์นี่เฮ็ดให้น่าสงสัยมากมากเลย คอมเมนต์นี้เฮ็ดน่าสงสัยมากมากเลยค่ะ โอ๊ย ขอบคุณที่มา อั่น เว้ากับหนูเด้อ หนูก็เหงา เดี๋ยวหนูเข้าไปอีกช่องหนึ่งก่อน ผู้ใดวะ <laughs> บ่ ไปอยู่ อยากเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนเคสอยู่ เคสมาวันพฤหัสจ้า กลับง่ายอยู่บ่ค่ะ กลับยามใดคะ ไลฟ์สดไม่ไปแล้ว หกโมงค่อยไป ก็เว้า ก็เว้าเก่งอยู่ แต่ว่าต้องมีคนมาเว้านำเนาะค่ะ เว้าผู้เดียวเว้าบ่เก่ง <laughs> ป๊าด อยู่ตั้งว่าญี่ปุ่นเนาะค่ะ อยู่ไกลแท้ คอมเมนต์น่าตามหานะเนี่ย คันสิไลฟ์ไว้แต่ว่าไปตลาดได้อยู่บ่น้อ <laughs> ตั้งกล้องไว้จั่งซี้นะจ้ะ มาเลยจ้า ย้านแต่บ่มาหา <laughs> เดี๋ยวหนูสิไปตามหา เดี๋ยวหนูไปตามหาตอนนี้แหละว่าไผ <laughs> โอ๊ย <laughs> บอกให้ยกเลิก หนูน่ะยกเลิกให้ทุกมื้อ <laughs> หนูยกเลิกให้ตอนนี้เลยค่ะ หนูสิยกเลิกตอนนี้เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณที่แวบเข้ามาแล้วก็แวบออกไปนะคะ โอ๊ย ผู้ใดวะ อยู่ อยู่ อยู่ไสค่ะ คือรู้ รู้จักบ้านหนูอยู่บ่ <laughs> ยกเลิก พรกฉุกเฉินให้แหน่ จะกลับมาหาคนตาฮักนี่นะ พู้นน่ะ <laughs> อุ๊ย ปากหวานแท้น้อค่ะ มาแท้บ่น้อ มาแท้อยู่บ่จ้า โอ๊ย เขิน ผู้ใดวะ <laughs> เปิดเผย เปิดเผยตัวตนได้บ่คะ หรือว่าสิให้ไปหาเอง เขิน เว้าย้องปานนี้ เดี๋ยวสิตำบักหุ่งให้กินแซ่บแซ่บจักครกหนึ่งค่ะ <laughs> ผู้ใดน้อ บัดนี้คือสิไปอยากรู้แท้น้อ รู้ฮอดว่าเป็นคุณครูพะนะ ไผ <laughs> เขินเขิน เอฟ ซี เดะเนี่ย เอฟ ซี แม่นบ่คะ อยู่ตั้งไกลญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่ก็ เอ้า เดี๋ยวเด้อค่ะ หนูไปส่องเบิ่งพ่อก่อน พ่อเอารถไถออกมา เพราะว่าการที่พ่อขับรถไถแต่ละครั้งน่ะ น่าตื่นเต้นทุกเวลา เตี้ยหลีกไหม พ่อสิเอารถขึ้นมานี่เดะเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นผักหวานค่ะ เอ้า แต่ว่ามาได้แล้วบ่แม่นบ่ค่ะ คนที่บินไปต่างประเทศก็มีอยู่เดะจ้ะ มีต้นผักหวานนำอยู่นี่น่ะ สงสัยเพิ่นบ่พอแดด แล้วก็มีต้นลิ้นจี่เริ่มตายเบิดแล้ว หนุ่มกล้าต้นทุเรียนไว้นี่ล่ะ สองต้น สิจะอยู่หรือจะรอดหรือจะยังไงก็รอติดตามนะคะ มีต้นทุเรียน ต้นทุเรียน มีต้นหวานไฟพร้อมด้วยจ้ะ นี่นะ หวานไฟกำลังเป็นดอกนะคะ เคยกินบ่จ้า เคยกินบ่จ้านี่ นี่หวานไฟเด้อค่ะ ว่านไฟ ว่านไฟนะ คุณพ่อจะเอารถมาไว้ในบ้านนะคะ ไปนำแน่สนาเตี้ย เตี้ยไปอยู่บ่ เอาถังขยะพ่อเดี๋ยวถังขยะออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเดี๋ยว ทำไมนี่เด้มาออกบ่ เอามามาเนี่ย หักพ่อไปพ้นไปพ้น เออหักไปอีก อีกอีกอีก มาพี่ไปไหน ถอยหลัง ด้านนู้นเลยนะพ่อ ตรงไปเลย พ่อ ตะปูเด้พ่อตะปูเดี๋ยว ไปเลย ไปเลย ยาวไปเลย ตาม ตรงไปพุ่นเลยพ่อได้ปะ ที่ยังก็ เดี๋ยวพ่อ ฮะ ไปพี่เลย พอพอหักไปพุ่นอีก หักไปพุ่นน้ำ ไปเลย พอพอ หักเข้าปะเนี่ย ขานี่ดิ พ่อบ่ฟันงาม่วงออกไปล่ะ